ในขณะนี้ผมได้พาทุกท่านมาอยู่กันที่ปางช้างสวนนงนุชพัทยาจังหวัดชลบุรีเพื่อมาติดตามรับชมภาพเหตุการณ์วินาทีการตกลูกของลูกช้างของปางช้างสวนนงนุชพัทยาแห่งนี้ ซึ่งในวันนี้ได้ถูกบันทึกภาพไว้เป็นช่วงเวลาเที่ยงคืน สิบห้า นาทีของวันที่ หนึ่ง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นภาพขณะที่แม่ช้างชื่อว่าพังเปิ้ลซึ่งเป็นช้างแสนรู้เป็นช้างนักแสดงของปางช้างสวนนงนุชพัทยานั้นกำลังจะเบ่งคลอดลูกออกมาอีกเพียงไม่กี่วินาทีข้างหน้านี้ ซึ่งแม่ช้างเชือกนี้นั้นได้ทำการเบ่งคลอดลูกออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วและได้เป็นช้างเพศผู้หรือเป็นช้างพายซึ่งลูกช้างที่ทุกท่านได้เห็นอยู่ตอนนี้นั้นเป็นลูกช้างที่กำเนิดกับแม่ช้างพังเปิ้ลและมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง ซึ่งในตอนนี้ทางสวนนงนุชพัทยาเตรียมให้ทีมสัตวแพทย์เข้าให้การดูแลช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน และพบว่าแม่ลูกช้างนั้นมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง ต่อมานะครับในวันเดียวกันได้รับรายงานว่าในช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีที่ปางช้างแห่งนี้เช่นกันได้เกิดมีปรากฏการณ์แม่ช้างนั้นได้เกิดเจ็บท้องจะตกลูกออกมาอีกหนึ่งเชือก ซึ่งแม่ช้างเชือกนี้มีชื่อว่าพังน้องจูนนะครับซึ่งภาพที่ท่านได้เห็นอยู่ตอนนี้นั้นคือแม่ช้างที่กำลังจะเบ่งคลอดลูกออกมาอีกหนึ่งเชือกให้ทุกท่านได้เห็นเป็นบุญตาแล้วนะครับซึ่งนับเป็นปรากฏการณ์ที่หาชมได้ยากและในตอนนี้แม่ช้างนั้นก็สามารถเบ่งลูกออกมาได้อย่างปลอดภัยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งลูกช้างที่ออกมานั้นนะครับปรากฏว่าจากการตรวจสอบพบว่าเป็นช้าง เพศเมียคือช้างพังนะครับตอนนี้ทางสวนนงนุชพัทยานั้นก็เตรียมที่จะจัดพิธีให้การต้อนรับอย่างยิ่งใหญ่นะครับส่วนลูกช้างสองเชือกนี้จะชื่ออะไรนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมพิธีรับขวัญลูกช้างทั้งสองเชือกนี้กันเลยดีกว่านะครับ
ชอเอ้ยชอช้างชอช่างนาราชอชวนมาดู ดูสิดูชอช้างชอชีวิตประจำวันชอช่างสดใสชอชวนมาเรียนรู้ใกล้ๆชอช้างไทย อยู่ไหน สวนนงนุชพัทยา วิถีชีวิตของคนกับช้างอยู่กันอย่างสุขสบาย อยู่กินกันอยู่กันง่ายง่ายเป็นดังคนในครอบครัวเดียวกัน วิถีชีวิตในแต่ละวันไม่ต่างกันอะไรกับคน คนกับช้าง ตื่นเช้าเกี่ยวหญ้าหุงหาอาหาร เสร็จแล้วก็มาทานพร้อมกัน สักพักอาบน้ำให้ชุ่มช่ำแล้วพากันไปฝึกฝนเล่าเรียน ช้างก็ขยันมันเพียร เราเรียนฝึกฝนจนชำนาญ ตกเย็นพากันกลับบ้าน หาของทานอาบน้ำแล้วเข้านอนหลับสบาย วิถีชีวิตของคนกับช้างอยู่กันอย่างสุขสบาย อยู่กินกันอยู่กันง่ายง่ายเป็นดังคนในครอบครัวเดียวกัน วิถีชีวิตในแต่ละวันไม่ต่างกันอะไรกับคน คนกับช้าง ชอเอ้ยชอช้าง ชอช่างนารา ชอชวนมาดู ดูสิดูชอช้าง ชอชีวิตประจำวัน ชอช่างสดใส ชอชวนมาเรียนรู้ใกล้ๆชอช้างไทย อยู่ไหน สวนนงนุชพัทยา